กับโทรศัพท์ อย่ายุ่งกับโทรศัพท์ อย่ายุ่งกับโทรศัพท์ เจ๊ หนาบ่ กินยังไงให้กระเด็นกระดอน กินดีๆ ผักอะ อย่าทำพี่กินะ อย่านะ อย่านะ อย่าไปส้มหัวหยองเขา ยังอีก กิกัดแม่งเลย นั่นน่ะ ไอ้จอมเกเรเอ้ย ดูมันสิ ซอยจุ อย่าไปทำอะไรเขา ใช้ไปทั่วไม่ได้ กระดิ่งแม่ ห้ามกินโทรศัพท์ มาชกกันไหม มาชกกันไหม ดื้อเหลือเกิน เยอะ หยุด ไปข้างนอกกัน โอ้ นอนกองกันเลย หนาวไหมอะ หนาวกันไหมอะ หนาว หนาวกันเลย เอ้ย อ๋อ นอนอยู่ นึกว่าเป็นไร ไป เดินข้างนอกดูสิ ไปดูน้ำดูท่าดูต้นไม้กันสิ น้ำเต็มคลอง กาบกาบกาบ เออ อรุณสวัสดิ์เช้านี้พี่ๆ ทุกคน สวัสดีเช้านี้จ้า เดินลัดเลาะรอบบ้านเหมือนเดิม เดินดูต้นไม้ต้นท่า ดมความหอมของดอกกล้วยไม้ก่อน มันหอม มันหอมจริงๆ หอมจริงๆ ดอกกล้วยไม้เนี่ย ดูหน้าบ้านสิมันโตหรือยัง ฤดูการทำนามาแล้วจ้า พี่ทุก คน ฤดูการทำนาฤดูของการมีทุ่งนาเขียวๆกับนกกระยางเต็มนานู่นเห็นไหม นกกระยางเต็มเลย ถึงเวลาหน้าทำนานะนางจะมานะนกกระยาง ถ้าเวลาไม่ทำนาไม่รู้นางไปอยู่ตรงไหนของนาง นางไปแอบไปซ่อนไปเล้นอยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่นี่นางมาเต็มเลย ขาวโพลนเลย สวัสดีเช้านี้พี่ๆทุกคนจ้า มาคุยกัน นึกว่าจะหายหนาวแล้ว ก็ยังหนาวอยู่ ดูต้นจำปีหนูสิ ต้นจำปีอ่ะ จะได้น้ำจะขาดน้ำ สักพักหนึ่งอ่ะจะเห็นหน้าเขียวๆกันนะพี่